เอ้า เฮ้ยดูเป็นก่อน
เปลี่ยนเปล่าเปลี่ยนเปล่า
อลิเตอร์นี่ต้องไป
ได้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
จะเปลี่ยนไหม หรือไม่เปลี่ยน
เล่นไม่แป้ง
แล้วก็มากลางมากลางมา
โอ้พี่ไก่ผมนี่กลางเลยเหรอ
ได้มากลางมา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เออ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
พี่
เดี๋ยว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 
แจ็คเวทเปล่า
มึงตบหัวคว่ำเลยเนี่ยมึงเล่นอะไรเล่นปกติเลย เล่นปกตินี่
โอเค
เอาตัวเมียดอะไรก็ได้
ได้เลยเว้ยเล่นปกติเล่นปกติ
ปกติปกติ
ได้เลยพี่ปกติได้เลย
ตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
น้องไก่
ไม่ปกติ เอา
โอเคพี่เปลี่ยนเป็นป่าแล้ว
คุยอะไรของมึงเนี่ยไอ้ออฟ
เวลาพี่ไปเล่นออฟเป็น
ไอ้ ออฟ มึงไม่ถามกูเลยว่ากูจะเล่นไหม
เอาละตานี้เราเอาตาตาเป็น ไม่ได้แย่ขนาดนั้นบาง
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
กลัวไปเลยเดีย คือเอาอะไรดีเนี่ย
เอาละ ถ้าตอนนี้จะไหมพี่ผมว่าพี่ ถ้า offlane ใช่ป่ะโอเมนก็ได้ลิกเตอร์ก็ได้
อื
ถ้าลิกเตอร์ดีกว่าลิกเตอร์เอามาแก้ไวโอกับ
ม เชีย
ไอ้มูลาดได้
Self-enlightenment?
เตะเว้ย
All else.
เดี๋ยวกำลังพูดเลยโอ้โหพูดคำแรกพูดมาคำเดียวฉี เรียบร้อย
ฮีโร่สปอตไลท์วันนี้ดูฉี เกมกับ
เ
Min Chang Horen E Wing.
จาก
อาไปกัดป้อม
เฮ้ยกัดเลือดออกกันหรือยังคนเดียวเองเหรอ
Can you handle this?
อยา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 นั่นแหละกู
An ally has been defeated.
ว่า
แม่ง
บางทีก็ไม่ควรเข้านั่นเอง เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน กูมาแล้วกูมากับเด็กเปรตอีกคนนึงแล้วคลิปที่แล้วก็มากันแล้วคลิปนี้ก็มากันอีก
เอา
มาแนะนำตัวก่อนนะแนะนำตัวก่อน
เอาไอตีออนแล้วเหรอ
มาอับแล้วละ มาคลิปที่แล้วไม่ได้แนะนำตัวเลยแนะนำตัวหน่อยไหม
เฮ้ยตอนนี้เร็วพี่
เออใช่เลยแนะนำตัวเลยแนะนำตัวเลย
เอาอัดแล้ว
แล้วอันเร็วเร็ว
สวัสดีครับผมมาสเตอร์ยูจากช่องมาสเตอร์ยูเรียกว่าริวก็ได้นะครับเฮ้ย
โอ้ริวริวใช่ไหม
เรด
ริว ริวเราพร้อมกันหรือยัง
แน่นอน ไม่บอก
ก็โอเคดี
จัดปากละ กระดานอะไรเรียน
มาดูสิว่าเอ้ยอันนี้ใครจะได้กัน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
เยี่ยมก็ได้เขียน มาสมใจอยากหรือยัง
ก็หนาว
แล้วใครมาแลกกับกูกูไม่แลก
อย่าเปิดกดแหลกเลยพี่
ป่าไปก็มาแลกกับกูอีก
อย่ากดปฏิเสธไปยาว
เอาอ๋อมาแลกอีกฮัลโหลครบคนเลยเฮ้ย
เฮ้ยแน่นอน
แน่นอนแน่นอนเราจะแพ้อีกตาหนึง
ต้นไม้ มันไม่ค่อยสวยอ่ะชอบอันนี้มากกว่า
ต้นไม้ของพ่อ ช่องลุกลบลุกโกน
กระดองสูตรกับบนาด
เหลืออีก10 วินาที
จริงๆนะว่าคลิปมันตัดนาน
พี่จงจำไว้นะ
มันจะได้ใจปะล่ะ
ถ้าต้นไม้ได้เอ็มตาเนี้ยไม่ใช่เรื่องแปลก
มาจะกล้าแล้วขี่เลย
มึงไม่โลทองให้ครบเลยวะ
ทำไมพวกมึงไดมอนด์มาสามเลยวะฮัลโหล
หมดเลย
จะว่าไปเรียวนี่เอาชื่อเล่นมีชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
นี่ ใครเดินมา
จะได้เรียกถูกตอนเล่น จะเรียกว่าเดียวหรืออะไรดี
ฮะ ชื่อใหม่ครับ
ใหม่ใช่ไหม หมายถึงใหม่แบบปีใหม่
ครับ
โอเคโอเคจัดไป
มึงก็ชื่อเชียงใหม่เลย
มาใหม่ ทำไมกูโดนลงไปแล้วฮัลโหลเข้ามาดิเข้ามา มา ไปเลยไปเลย
แป๊บนึงเรียกเอาป้อม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นลงไปแล้ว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  ผมโดนล้มใครก็ได้ช่วยช่วย โอ้ยมันก็ตีเกิน
เอาล่ะพี่ถอยซะ เวลา
เฮ้ยใส่พิกเกอร์วะเฮ้ยพิกเกอร์เกินเมื่อกี้ มันไม่มีของไหมเฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละกูว่า
อ้าวหายแล้ว
ถูกโจมตี
อือหืออือหือดงตีน
เอาละโดน
กูมาทำไม
ถอยพี่ถอยจะถอยเลย
พี่ยังไม่ตาย มันทำอะไรพี่ไม่ได้
เอ้ยฉันยังไม่ตายกูยังหายใจอยู่
กลางหายไปแล้ว
มึงโลมจริงเปล่าวะถ้าเป็นเงินนำกูเนี่ยฮัลโหล
Slayer has been defeated.
โอ้ยหายแล้ว เกลียดจริงเลยตอนนี้ ได้
เฮ้ยไม่พูดแบบเฮ้ยไม่ใช่พูดเลยโลมฮัลโหลพูดหน่อย เออกูโดนคนเดียวเลย เออกูตาย
โอ้ยแม่งโดนตันในป้อมดาวๆเลยโอ้ย เก็บ
ตีตีไปตีไปตีไป
เผื่อไม่ได้เผื่อไม่ได้จบ
เหี้ย ในพุ่มในพุ่มเดินเช็คพุ่มก่อนเดินเช็คพุ่มก่อน
มันไม่ลง
โอเคโอเคโอเคเข้ามาเข้ามา
ลบแล้วลบแล้วลบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันแรงกว่ากูวะเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยกูโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ชิบหายเรือฟิกเกอร์มา
เฮ้ยเฮ้ย ลาก่อน ลาก่อน
ไม่เออ
จะอะไรไปช่วยวะ
โอ้ ลืมเอาฟิกเกอร์มาเอ้ยลืมเอาเอ็กคิวมา
ได้บนมาได้หมดนะ ได้บนแล้วมามังกรมา
Your team has destroyed a tower.
มาก่อนมาก่อนยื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 นตีอะไรยืน ทำไมเขารวมจังวะทำไมเราไม่รวมกัน เฮ้ยเฮ้ยอันนี้แฮกแบบอันนี้แฮกแบบ
โอ้ย
เฮ้ยอย่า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 
เอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้โห
ถอย
Has been defeated. Dark Slayer has been defeated. สวย
เจ้า ไม่เป็นไรพี่ตอนนี้เราได้กอสเลเยอร์คุ้มอยู่
ไม่คุ้ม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 คนตาย
แต่แค่เงินเราฟาร์มมาได้เอง แบบ3,000เดียวเองพี่ไม่เป็นไรหรอก
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หัวเลยเออนั่นแหละ
Double ไม่อยากจะเชื่อ Shut down. กลับไปกันบ้านก่อน Your ถอย ก่อน
สวย
a tower. You have defeated an enemy.
ยื้อได้มันได้ไหมไม่ให้มันเข้ามา
Been defeated. Team has destroyed a tower.
อะไรวะ ได้ไหมไม่ได้ก็ทิ้ง
เออ
ไม่ได้ก็ทิ้งไม่ได้ก็ทิ้ง
ป้อมเลยป้อมเลยป้อมเลย
An ally has
เอ้าไม่ได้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 
ได้ได้พี่ได้ป้อมได้ป้อมป้อมถอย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 ได้ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยถอย
ยศแห่งนินจา คือการรักษาคำ
โอ้โหกูโดน
เออพี่ตอนนี้ไม่ต้องกลัวหรอกตอนนี้พี่ได้เกิดแน่ๆผมไม่เอาไอคิวมา ถ้าตอนนี้ไอคิวมามันจะ ได้เล่น
โอ้ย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  ได้ไหมน่ะ ได้สักคนไหมน่ะ เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ย
ไม่ไหวอะไรเชียว
Defeated.
มันไม่มีใครออกมาให้กูยิงเลยฮัลโหลเฮ้ย
แตกแตกไว้
Ally has been defeated.
ตอนนี้แฟนลิงเกิด
An enemy has been
แฟนลิงเกิดแล้ว
มึงก็ยิงกันสุดเกินบางทีให้กูได้ยิงบ้างฮัลโหล
พี่ตีพี่ตีทำไมพี่ตีไม่ออกดาบขี้
จะคิดอะไรวะ
Has destroyed a tower.
ดาบขี้เหรอ
มาถึงทำไมหลอนทำไมไม่ออก ดาบโอ้ย
ดาบขี้กำลังขึ้น สวยสวย
เจ๋งแจ๋ว
พี่ทาร่าทาร่าทาร่า
สวยสวยสวย
ตบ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 
เยอะอย่าอย่าอย่าอันนี้ก็เกินไปอันนี้ก็เกินไปทำไม เกินเกินไหนก็มาเกิน
ต่อยเลย
Destroyed a tower.
เอ้าเฮียสแต็กโดน
An ally has been defeated.
สแต็กเฮีย โอ้โหกูโดน
เราตอนนี้ไงเราก็ ได้ ก็
เฮ้ยเกินไป
An ally has been defeated.
อืมมุหลาดรออะไรอ่ะ
เกินไป
ปาดได้แล้วนะตะเกีย พี่รู้เปล่าว่าตะเกียมุ
โอ้กูเกลียดเกมเหี้ยที่จะชนะแล้วเชียว ต้อง first blood ก่อนถึงจะดีเกมนี้
แน่นอนต้อง
นี่
first blood ก่อนไม่ first blood ไม่เรื่องละ
ของ
โอเคได้ละ
เฮ้ย
ไปเช็คที่เล็บ
นี่คือโลจังวะไอลิน ต้องแบนแล้วไอ้ตัวเฮียที
มันก็โดน nerf เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็โดน nerf พี่เดี๋ยวมันสักพักก็โดน
เฮ้ยยิงกูสักทำไม มาโอ้โหเยอะ ลาก่อน ลาก่อน
เอ้า
เอ้า โอ้โห
อะไรครับเนี่ย
สี่ตัวเลยนะเฮ้ย มันอยากชิบหายแล้วกูตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทำอะไรปากูตายไปนะ
<laughs> อะไรสวย ตาด้วยเยี่ยมเบื่อ
ยิงยิงยิงเอ้า
ถอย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 
น้องเนยมา เฮ้
ไม่ตกมา
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึกกันเฮ้ย เฮ้ยมึงถือที่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายไปครับเตี้ยง ไม่มีของเว้ยใจเย็นกูมีของก่อนนี่กูได้เล่นมีของก่อนเฮ้ย ถ้ากูตาย
แกไปบังอาจว่าเอาเข้าเก็บกันมึงมาดิ มึงจะไปไหนอีเลย มึงไปตบก็ได้
ใจเย็นใจเย็นออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมา
ไม่ครับเอาเหอะปล่อยเถอะพี่เดี๋ยวอีกตาหนึ่ง ตาสุดท้ายละ
ใจเย็นใจเย็นเล่นโลมต้องใจเย็น เช็คซ้ายเช็คขวาก่อนค่อยเข้า
ตานี้แพ้อีกเลิกเล่นแล้วลบเกมทิ้งด้วยเอา
ขายเกมทิ้งด้วยขายไอดีด้วย
ขายไม่เอา มีหลายเกมเกินไม่หายไม่หายไม่ขาย แล้วไม่ใช่แบบเข้าเกมไปแม่งเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนซีเบลต่อหน้าคุยไอ้
โอ้โห
ไอ้แม่งไอ้ชิบหาย
โห
เฮ้ยทำไมไม่แบนเอลินแบนอีลินนี่ โอเค
เราโอมดึงมาซะ
อุ้ย
ดึงดีๆนะบอกก่อน
บัตเตอร์ไฟอีกนิดดิ
สกิลพร้อมแล้วสกิลพร้อมเลย
บัตเตอร์ไฟเหลืออีกนิดนึง เออนี่เนี่ย ที่จะอยู่ใต้ตรงเตียง ปึ๊บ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 ขึ้นหลอดไปเลย
ไปก่อนเลย อะไรอะไปก่อนแล้ว
เออมาออกมา
An ally has been defeated.
You have defeated an enemy.
เเอ้าเฮ้ยมีโอกาสตีป้อมกูก็ตีป้อมสิเฮ้ย
Creep กำลังถูกส่ง
ทำไมพอมันไม่ใช่ตาทำคอนเทนต์แล้วทำไมคือฮาวะ เฮ้ยได้ป้อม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 เอากูทำที่อะไรเนี่ย
Your team has destroyed.
<laughs> อะไรนายหายไปไหนนะคู่หูเราอยู่ด้วยกันนะเมื่อกี้เออไม่น่าถามหาเลย
อเลนบอก
แน่นอนคู่หู นายคิดหรือว่านายจะพูดฉันได้ถ้าฉันมีของแล้วคู่หู
An ally has
เฮ้ยตายบ่อยแล้ววะเฮ้ยหยุดตายกันดิ
เฮ้ยผิดตัว ว่าเกิดได้ตลอดแต่ไม่เกิดตอนที่ไฟได้นะ
ป้อมเลนกลางของเรา
ไม่น่ารอดแล้วแหละ
Ultimate.
กระตุกชิบหาย โอ้ยตอนทำไมตอนเช้ามึง FPS ไม่เคยตกบ้างวะ มึงมันทำไมมันต้องมาตกตอนคืนด้วยวะไอ้เหี้ย
ตอนคืนมีคนเล่นไงมันก็เลยแบบว่าเออตกแต่แล้วแก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจ
กูจะเล่น กูจะเลิกเล่น RoV ตอนคืนแล้วกูจะเล่นตอนก่อนแหละ เกมหมา
An enemy has been defeated.
เออเกมหมา
เกมหมานะ
ที่
ทุกวัน
คุย คู่ดาวคุณที่มาเฉยเลย
แต่ตอนนี้ FPS แม่งเริ่ม drop แล้ว FPS เริ่ม drop ping เริ่มมา
อะไรวะ
อืม
อะไรวะ กูมีเพื่อนบัสกูมีเพื่อน
โอ้โห
Enemy has been defeated.
พูด
ไปจัดการป้อมเอง
เออกูแม่งกูไปกูก็ตายกูอยู่ข้างนอกกูก็ตาย ไม่แตกต่างอะไรกันเลย
Your team has destroyed a
อืมไม่หนีอ่ะเราไม่หนีเองอ่ะเมื่อกี้เราไม่หนีเองอ่ะ
Your tower has been destroyed.
โอ้ย
เออ มีคนกลับบ้านมีคนกลับบ้าน
โดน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  โดนไอ้โดน
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดมีคนครึ่งหลอดแล้ว
A slice in time. From the future with love.
เฮ้ยมึงก็ตีคลิปกู
Can you hear me, Azinka? I'm coming.
An enemy has been defeated.
ทีมมันเข้ามันได้เปรียบว่าทีมตัวเองตีคลิปเพื่อนเนี่ย
Just passing through.
โอ้ยอีอีลีน
กูลงมาแล้วไม่อยู่ตายกันถึงโล
โอ้ย
An ally has been defeated.
อะไรเนี่ย ตายกันเองฮัลโหลเวน
บัตรไม่มีทาง ระวังนะเพ่
เห็นอยู่ครับ ไม่บอกกูไม่เป็นไรในผู้มา
ตาเนี้ยฮะอีลีนแม่งอีกแล้วเออ อีลีนอีกแล้ว ทำไมต้องอีลีนเนี่ย ทำไม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วเราเดินแยกเลนแล้ว
นี่พวกมึงถูกฝังทั้งคู่เลยเหรอ
Tower has been destroyed.
โอ้โห อืมรอดก็ ไปเขาฆ่าจัง
เอาแล้วไป
An ally has been defeated.
ดูแลป้อมด้วย
สมควรโดนด่า สมควรโดนด่า เออกูโดนเหี้ยอะไรเนี่ยตันกูเดียวจบเลยคุยไอ้เกมกาก
Ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
โอ้
ถอยก่อน
An enemy has been defeated.
อืม
เลนอะเลน
Ally has been defeated.
โอ้ยอีลินตัวเดียวตายหมดตีละ
ที่ตอบ
Double kill. An ally has been defeated.
สมควรโดนอะไรตัวเหี้ยนี่ สมควรโดนอะไรตัวเหี้ยนี่ ยิ่งแรงตายบางทีอะ
ก็มันแรงจริงอ่ะไม่ทำไงได้แม่งแรง
ยิ่งแรงตาย
หาย
เข้าไม่ได้เลยนะโอ้โห
อยากยกกูอยากยกกู
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ปล่อยให้กู
Destroyed.
เฮ้ยไม่ตายทั้งตัวเลยไอ้เวร เฮ้ยไม่ตายแล้วเว้ยเร็ว
เออ นี่
เร็วมา
มัน
เร็ว
มันนี่ นี่ถอยแม่โอ้
เร็ว
ยึดแม่ม
เออกูอยากจะร้องไห้
damage แรงที่สุดแล้วนะแต่แบบ
เอ้าเฮ้ยตายฆ่ามัน
มันก็ยังจะเด้งเตือนมันในวินาทีสุดท้ายอีกเนาะ
โนมัน
ไม่ขอพิธีได้ป่ะ
ไม่มีว่ะ
เอาสูตรไปแทนก็ได้ ขนมปัง โอ้ยอีลีนมา
An
เอ้ย
เยี่ยม
ได้พอ
ได้ไหม
ได้ไหมเออ
ได้
เยี่ยม
Defeated an enemy.
ฝีมือลาดบัตฉันยังอยู่
เอาล่ะได้เวลาสวนคืนละ
ถอยกลับถอยกลับพอพอพอ ถ้าเข้าได้ก็พอแค่นั้นแหละ ถอยมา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  ถอ
โอเค
ย
ไม่ต้อง
กูบอกแล้วว่าอย่าไปยืนคนเดียวฮัลโหล
ถอยแล้วแหละกำลังพยายามวิ่ง ถอยไหมเออ
มึงก็ไม่ควรไปมึงฮัลโหล
ร้องไห้
You have defeated
กำลังพยายามกับตัว
กูละเหนื่อย
ทำตัวให้มีประโยชน์เข้าใจไหม
กูละเหนื่อย
defeated. An enemy has been defeated.
ที่คน ประโยชน์มากไม่มีประโยชน์เทียบเลยไร้ประโยชน์มาก
กูละเหนื่อย เอาไอ้เหี้ย
เยอะ
เอ
เอาโลดเอาป้อมมาเลย
อตีบอย
เอาป้อมมัน
อย่าให้มันบอกมา
Your team has destroyed a tower.
โอ้
เอาป้อมมันเอาป้อมเอาให้จบเออ
ฉันโอ้ นี่คือแพ้ชนะครั้งแรกของคุณไหม
อ๋อ
กูได้ชนะสักทีได้เล่นกับไอ้ไหมมากูไม่เคยชนะเลยว้าว
อย่าพูดอย่างนั้นดิ คอนะ
เยอะกูชนะครั้งแรกที่เล่นกับไอ้ไหมว้าว
ไม่ อย่าพูดอย่างนั้นรู้อยู่ว่าตัวผมมันโดยกินละกินนี่ยังมีโอมานี่มีโอมีโอมตัวช่วย